กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมจัดงานความร่วมมือในการขับเคลื่อนเพื่อยกระดับความปลอดภัยให้กับประชาชนในสถานการณ์ฉุกเฉินร่วมกับหลายภาคส่วนและตั้งศูนย์ปฏิบัติการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารติดตามสถานการณ์และสนับสนุนการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ พร้อมยกระดับระบบแจ้งเตือนฉุกเฉินแห่งชาติผนึกหน่วยงานภาครัฐเอกชนและผู้ให้บริการมือถือให้การเตือนภัยแม่นยำรวดเร็วและลดความสูญเสียของประชาชน
การปรับปรุงของกระจายสัญญาณ สื่อสาร สำหรับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการสื่อสารในภาวะฉุกเฉิน การยกระดับการแจ้งเตือนภัยพิบัติ โดยเน้นการบูรณาการ ข้อมูลระหว่างภาครัฐ กับแพลตฟอร์มดิจิทัล โดยมุ่งผลักดันให้เกิดการเชื่อมโยง ข้อมูล ภัยพิบัติที่เป็นทางการจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ไปยังแพลตฟอร์มอย่างรวดเร็วและน่าเชื่อถือ ทั้งนี้ ในวันนี้เราได้รับเกียรติจากวิทยากรจากหน่วยงานพันธมิตร ที่จะมากล่าวถึงความร่วมมือที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ เพื่อยกระดับการแจ้งเตือนประชาชน เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของประชาชนทุกคน
ในงานได้จัดนิทรรศการและเวทีเสวนาเสริมความปลอดภัยของประชาชน